สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดียามเช้านะคะแม่ค่ะวันนี้พ่อล้วนไม่อยู่นะคะพ่อล้วนไปส่งน้องไดมอนด์ไปโรงเรียนนะคะแต่งตัวให้น้องด้วยนะคะแม่ งานของแม่แม่วันนี้นะคะ ก็นี่เลยนะคะ ผลไม้นะคะจากคุณแม่ แม่ล่านะคะกราบขอบพระคุณแม่ล่านะคะ ที่เมตตา น้องพอใจน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะกราบขอบพระคุณค่ะขอบคุณที่เมตตาครอบครัวของน้องรุ่งฟ้านะคะ ก็ขอให้บุญบารมีช้าง พระครูประกรรมช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะปกปักรักษาเมลานะคะ ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ นะคะปอกเงาะนะคะ ให้กับ พี่ลุงนะคะ ให้พี่ลุงปลานะคะ ปอกเงาะให้พี่ลุงนะคะแม่ๆ นี่นะคะ แอปเปิลล้างเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ค่ะ พอล้วนไม่อยู่แต่ว่า ทำความสะอาดโรงช้างไม่ได้นะคะ เจ็บมือค่ะ ก็เลยทำงานเบาๆนะคะน้อง เพราะทำทีไรก็เจ็บทุกทีเลยนะคะคุณแม่ค่ะ คุณหมอบอกว่าไม่ให้ทำงานนะคะ แต่ว่าก็ต้องช่วยพ่อล้วนเนาะค่ะไม่ทำคนเดียวนะคะ พ่อล้วนไปส่งน้องเลมอนไปโรงเรียนนะคะแม่ค่ะ ก็ตื่นเช้ามาก็ให้กินกล้วยเลยนะคะ ให้ทุกเชือกเลยนะคะกินกล้วยแล้วก็น้องลุงนะคะ ก็ทานวิตามินซีนะคะ ให้แม่แสนรักด้วยนะคะแม่ฟ้าใสแม่แก้วด้วยนะคะ เป็นวิตามินซีของลุงก็จะทานวิตามินซี1,000 มิลลิกรัมนะคะ ของแม่แม่ก็จะเป็น100 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็หม่องนะคะ หม่องค่ะ กินหม่องด้วยนะคะ ก็จะเป็น งานเบาๆที่เราแบบพอช่วยพ่อล้วนได้นะคะแบ่งเบาพ่อล้วนได้นะคะเพราะเป็นงานหนักก็ทำไม่ได้นะคะแม่ค่ะเนาะ ไม่ได้ก็ทำทีไรก็เจ็บมือเลยนะคะคุณหมอไม่อยากให้ทำงานหนักนะคะ แต่ก็ทำค่ะคุณแม่ <laughs> พ่อล้วนเหนื่อยก็ทำนะคะ ในทำก็จะเจ็บมือเลยนะคะเจ็บหัวไหล่ตรงนี้นะคะแม่ค่ะเจ็บตรงนี้นะคะ เตรียมผลไม้ไว้ให้กับลูกสาวนะคะได้ทานนะคะ นี่นะคะ ปอกเสร็จแล้วนะคะ <laughs> ปอกเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะเงาะนะคะ ปอกเสร็จแล้วนะคะ ไปก็เป็นแอปเปิลนะคะคุณแม่ค่ะล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะแอปเปิลนะคะ เจ็บ ทำไม่ได้ค่ะแม่ๆเจ็บมือค่ะ เอาเม็ดออกให้นางด้วยนะคะแม่ๆนี่นะคะ เม็ดออกนะคะ นี่นะคะ พอทำเสร็จเราก็จะไปล้างน้ำนะคะ ค่ะ สวนเพิ่งไปส่งเมื่อกี้นะคะแม่ค่ะแต่งตัวให้เสร็จก็เพิ่งไปส่งเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ แอปเปิลค่ะ ไปเป็นส้มเขียวหวานนะคะเนี่ยค่ะแล้วส้มเขียวหวานค่ะปอกเปลือกให้นางเลยนะคะ นี่นะคะ ส้มเขียวหวานนะคะ นี่นะคะปอกส้มใกล้เสร็จแล้วนะคะแม่ โอ้ย หวานๆเลยน้องรุ่งก็จะชอบกินเนาะค่ะกินส้ม ก็เงาะนะคะเงาะลองให้กินดูบ้างแล้วนะคะ ชอบค่ะชอบนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะชอบทานทุเรียนด้วยค่ะ และ นั้นคุณแม่ยุ้ยฝากมาให้นะคะลองให้ชิมทุเรียนดูนะคะชอบกินค่ะขอบคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ให้น้องลุงแบบทานทุเรียนดูนะคะนึกว่าไม่ทานค่ะปรากฏว่า กินอยู่นะคะแม่ทานทุเรียนอยู่ค่ะ นี่นะคะส้มเขียวหวานเสร็จแล้วค่ะ ส้มเขียวหวานเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นมังคุดค่ะ แม่ๆค่ะเป็นมังคุดนะคะ ปอกมังคุดให้พี่รุ่งด้วยนะคะ ให้พี่รุ่งด้วย จะกินไหมเนาะมังคุดนี่ หรือเปล่าเนาะพี่รุ่ง ค่ะ ดูว่าพี่ลุงจะทานไหมคะว่ามังคุดค่ะ เดี๋ยวลองให้ทานดูนะคะว่าชอบหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะแม่ๆ ค่ะ มีมังคุดนะคะ ส้มเขียวหวานค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เงาะนะคะ แล้วก็แอปเปิลค่ะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ล่านะคะ ที่เมตตานะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ปกปักรักษาคุณแม่ล่านะคะ ขอให้ท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆ นะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ก็ขอฝากแม่ๆ พ่อๆ ทุกท่านนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่พอใจ น้องรุ่งฟ้า น้องดวงใจด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวกับคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าหากแม่ควานพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ